สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตดาวนะครับเวลาดีๆแบบนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวจะพาคุณผู้ชมไปตามติดหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธรที่งานนี้เจ้าตัวได้ถือฤกษ์งามยามดีในวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาเข้าพิธีอุปสมบทที่บ้านเกิดครับจังหวัดยโสธรและนอกจากนั้นนะครับการบวชครั้งนี้ของพระไผ่ยังถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่อีกด้วยเพราะว่าพระไผ่ได้เป็นเจ้าภาพนะครับในการสร้างพระประธานซึ่งก็คือหลวงพ่อพุทธศรีรัตนมงคลหรือว่าหลวงปู่นาคนั่นเองและแน่นอนครับว่ารายการตามติดชีวิตดาวพาคุณผู้ชมไปไกลถึงจังหวัดยโสธรครับเพื่อเก็บภาพบรรยากาศงานอุปสมบทของพระไผ่มาฝากคุณผู้ชมบรรยากาศในวันนั้นจะเป็นอย่างไรจะอบอุ่นขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ก็วันนี้ก็เป็น มหาบุญนะครับเป็นบุญบวชซึ่งตั้งใจแล้วนะครับตั้งใจตั้งนานแล้ว กว่าจะได้ทำวันนี้ก็นานพอสมควร นะครับแต่ก็วันนี้ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มาอนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยแล้วก็ ขออโหสิกรรมไปยังทุกๆท่านนะครับที่เคยอาจจะเคยล่วงเกินพลาดพลั้งไปก็ดีนะครับก็ขออโหสิกรรมด้วยนะครับก็ อโหสิกรรมให้กับไผ่ด้วยก็แล้วกันนะครับยังไงก็บุญนี้ก็ส่งไปถึงทุกๆคนอยู่แล้ว นะครับก็ กราบขอบคุณนะครับทุกๆอย่างหรือว่าทุกๆกำลังใจที่ผ่านมาทั้งหมด นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการอุปสมบทครั้งหนึ่ง ในชีวิตที่เป็นความรู้สึกของเราจริงๆนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะสำหรับการบวชนะครับแต่ว่าครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนที่ว่าเป็นสิ่งที่เรา คิดจากตัวเราเองแล้วก็เป็นสิ่งที่เริ่มต้นจากตัวเราเองคือเราอยากบวชจริงๆนะครับก็ถือว่ามีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับก็ ขอให้บุญกุศลตรงนี้ส่งไปถึงพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม โทโสกรรม กรรมอันใดที่ลูกได้ล่วงเกิน ได้พลาดพลั้ง ได้สบประมาท และได้โกรธเคือง ที่ลูกได้ทำผิด ทั้งด้วยกาย และวาจา และใจ ทั้งที่รู้และไม่รู้ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ซึ่งวันนี้ลูกไผ่ พงศธรจะขอกราบอโหสิกรรม กรรมอันใดที่ได้รู้ที่ลูกได้พลาดพลั้งสบประมาท ต้องโทษที่เป็นกรรมต่อคุณแม่และคุณพ่อ คุณตาคุณยาย และแฟนคลับ แฟนเพลง ขอให้อโหสิกรรม อย่าให้ข้าพเจ้าได้มีกรรม และขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้อุปสมบทในวันนี้ ขอให้ผลบุญนี้จงเป็นผลสำเร็จ แก่คุณบิดามารดา และปู่ย่าตายาย และชาวแฟนคลับ ที่ร่วมอนุโมทนา ที่มาก็ดี ที่ไม่ได้มาก็ดี ขอผลบุญนี้จงเป็นผลสำเร็จ ให้ทุกท่านทุกคนมีความสุข มีความเจริญ รุ่งเรืองตลอดไปด้วยเทอญ เอาสาธุพร้อมกัน เอาทีพร้อม อันพร้อมหน่อย
สวัสดีครับ ผมเอกราชดอนเมือง โอ้ไม่ใช่ครับ เอกราชสุวรรณภูมิครับ อันนี้ก็
สวัสดีครับ ผมเสถียรธรรมมือครับ
อ๋อครับผมสวัสดีแฟนๆด้วยนะครับ วันนี้โอ้โหเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ ได้บุญกุศลพร้อม ๆ กันทั้งหมดเลย
ครับ
วันนี้มาบวชน้องชายที่น่ารักก็คือน้องไผ่พงศธรครับ
วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีดีใจด้วยแทนน้องไผ่ด้วยจริงๆนะครับ แฟนคลับแฟนเพลง
โอ้โหเพียบ
มาให้กำลังใจกันเยอะมากนะครับ
ครับ
ทางเพื่อนพ้องน้องพี่ครูเพลงโปรดิวเซอร์นะครับบอกว่าขออนุโมทนาบุญ
ครับ มาทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ ให้น้องไผ่ได้กุศล
ครับผมความสนิทสนมก็คือน้องไผ่ก็เป็นคนน่ารักครับ
เยอะๆ ครับ
แล้วก็พี่น้องก็คือเหมือนรักกันเหมือนพี่น้องไปไหนก็ต้องโทรหากันตลอดนะครับ แล้วก็มีงานไปแล้วก็ไม่เคยลืมกันนะครับ
สำหรับผมนะครับเสถียรธรรมมือพร้อมด้วย
เอกราชสุวรรณภูมิครับ
ครับก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนะครับให้กับไผ่และก็ครอบครัวนะครับ
บุญ ครับผม
ให้ได้บุญกุศลเยอะๆนะครับไม่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความดีงามเข้ามา
ครับ แฟนๆของน้องไผ่พงศธรด้วยทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ช่วงหน้าไผ่พงศธรจะมาพูดคุยถึงความรู้สึกของการบวชพระในครั้งนี้ค่ะ และพร้อมกันนี้ยังถือโอกาสดีนำบุญใหญ่มาฝากคุณผู้ชมด้วย ว่าแต่จะเป็นอะไรติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ